เมื่อคนรวยทะเลาะกันมันก็จะแบบว่า
ฉันว่าพริกไทยพอแล้วล่ะนะไม่ต้องแล้ว
นี่บัดไส้งั้นขอไปหาคุณผู้ชายนะครับ
คุณผู้ชายเหรอหน้ายังกับยาจก
ทำไมเหรอไม่เอาเป็นไทยนะคะ
อ้าวท้าทายเหรอวัยรุ่น
โทษที่ชราแล้ววะ
เฮ้อนี่นี่มันนี่หน่อยค่ะ
ได้นะครับผมจะจัดการให้กูกันแค่เนี่ยยังจะใช้กูอีกให้ตายคุณผู้ชายครับคุณได้ให้มาบอกว่าเป็นหาอะไรอ่ะโดนเต็มเต็ม
สมน้ำหน้า คุณทำอะไรฉัน
เดี๋ยวคุณก็รู้เองคุณชายให้มาเสิร์ฟไวน์ครับ
เอ อได้เลยค่ะได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะจัดแม่ง
คุณนายบอกชอบสงกรานต์ใช่ไหมครับ
เป็นไงเป็นไง
โอ้ยมันพัทยาเลย
ชอบก็ดีใจค่ะ จะมาไม้ไหนหนอ
เดี๋ยวมึงก็รู้นายท่านบอกให้มาป้อนข้าวหน่อยนะครับไม่เป็นไรผมกุศาแล้วคงอร่อยน่าดูเลยสินะครับ
ร้าน
โปรด้วยอันเนี้ยสกายคงแซ่บน่าดู
เฮ้ยมันนี่เลย มีความสุขมากไหมล่ะมือ
โอ้ยพอแล้วสัตว์มึงเคลียร์กันเองเลยกูนั่งแล้ว